สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ทักทายกันไหวงามๆในยามบ่ายพี่น้องคลิปแรกของมื้อนี้มาพ้อกันช่วงบ่ายเลยทีเดียวนะคะ เป็นจังใดแน่บรรยากาศทางบ้านมื้อนี้ทางอุบลไคแน่อยู่ค่ะพี่น้องบ่ฮ้อนจนเกินไปเมื่อคืนก็มีฝนตกแฮงนะคะก็เลยอากาศยังดีอยู่ค่ะสำหรับมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ แดดออกอยู่แต่บ่ฮ้อนจนเกินไปพี่น้อง แล้วทั้งอื่นทั้งไกลเป็นจังใดแน่ พี่น้องอยู่ไสน้อค่ะ ผู้ติดตามอ่าผู้ติดตามคลิปกับสาวน้ำยืนเนาะซอยเบิงคลิปซอยแชร์คลิปวิดีโอ บอกพิกัดได้เด้อพี่น้อง ว่าเบิงอยู่ไสติดตามอยู่ไสมีหยังกับพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ ทักทายเว้าจากันได้เลยนะคะ เป็นจังไดติดตามลูกสาวพี่น้องมื้อคืนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่บ้านเพกค่ะอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษสะอ่อนพี่น้องป๊าดเนาะศรีสะเกษโดยเฉพาะอุทุมพรพิสัยเนี่ย บอกได้เลยว่าบ่เปิดบ่อิ่มเป็นแม่พี่น้อง เบิงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนยังหลายคือเก่าค่ะอายะว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปยามใดก็หลายคือเก่าพี่น้องและที่สำคัญนะ คือเป็นอำเภอที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายว่ามันหลายที่สุดเลย คืออุทุมพรพิสัยพี่น้อง อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษสะอ่อนเนาะสะอ่อนพี่น้องมักม่วนทั้งศรีสะเกษสะอ่อนพี่น้องมักหมอลำนะคะผู้น่ะคนป๊าดเนาะอายะเลยพี่น้องคะไปยามใดก็ยังแน่นอยู่คือเก่าสำหรับอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะคะ ลูกสาวลูกสาวพี่น้องเมื่อคืนนี่ลูกสาวส่งงานตอนละนี่ลูกสาวส่งงานเบิ่งล่ะเบิ่งก่อน เอ้าพี่น้องคะพ่อฮักสุรินทร์เอาเบิ่งเร็วๆนี่พ่อฮักสุรินทร์เพิ่นให้มาไล่แสนเนาะเบิ่งบ่จักมื้อนี่พี่น้อง เอามาไล่หมื่นบ่มาอีกเนี่ยป๊าดแม่พี่น้องสะอ่อนนำเด้เนาะนี่พ่อฮักสุรินทร์นี่นะคะแม่นคนเดียวกันบ่เนาะคือจะคนเดียวกันนี่แหละเนาะคือเบิ่งบ่จักมื้อนั่นให้มาไล่แสนลูกสาวไป นี่น่าจะเป็นมาไล่หมื่นพี่น้องเมื่อคืนนี้กะคือเก่าเหมือนเดิมสุดยอด อีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นคนที่มีมาไล่ซุมื้อซุคืนนะคะบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องบ่อยากเชื่อว่าเป็นหมอลำที่ได้รับมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ซุมื้อซุคืนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนคือว่านะคะ แบมือไปได้แก้วมณีโชค มาจากไสพี่น้องต้องบอกเลยว่า นี่มาจากการสั่งสมบุญพี่น้อง มาจากการทำบุญอย่างต่อเนื่อง เติมบุญอยู่ตลอดนะคะ มื้อวานนี่เนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจแม่นบ่คะ ไปร่วมงานพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ ทางพนมไพร ทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง นั่นกับบุญใหญ่พี่น้อง แล้วมื้อนี้นะคะ มื้อคืนทำการแสดงเด้พี่น้อง ฮอดตีหนึ่งตีสองพุ่นฮอดเดึกเด้ กว่าจะแล้วคอนเสิร์ตกว่าจะกลับมานอนแม่นบ่ นอนตื่นเช้า เขาเอิ้นว่าตื่นเช้า ไปเพลต่อเลยค่ะพี่น้อง ตื่นสวยก็ได้เนาะ <laughs> นอนตื่นสวยๆน่ะ แล้วไปเพลต่อ ไปเพลอยู่ไส ไปเพลอยู่วัดบ้านเจ้าของนั่นล่ะ ไปเพลวัดบ้านหนองคูพี่น้อง เห็นบ่ เป็นหมอลำสายบุญนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อย และครอบครัว เพิ่นไปเพลเด้ค่ะมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวานเนี่ยก็ร่วมบุญใหญ่แล้วแม่นบ่คะ เห็นโตดีกันสนั่นเลยแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย จักโตใดเป็นโตใดเนาะ พิมพ์มาใต้คลิปนั่น สามห้าสามห้าสาวน้ำยืนเพิ่นว่า ผู้ลางคนบอกว่าห้าเก้าหนึ่งว่าซั่น จักไปแนมอยู่ไสนะคะ <laughs> จักไปแนมอยู่ไสบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนบอกมาน่ะเนาะ เออ สามห้าก็พอละละ ก็เลยว่า ห้าสามสามห้า เออ ก็ประมาณนั้นก็พอละละนะ ถ้าจะซื้อสามตัวพี่น้องก็เอาเลขเก้าใส่เข้าไปหั่น อืม นะ <laughs> สั่นตัวละ <laughs> ถ้าให้เว้าเรื่องตัวเลขน่ะเนาะ เออ ก็เอาเลขเก้าใส่เข้าไป ใส่หน้าใส่หลังใส่ท้ายใส่หัวกับพระว่ากันไป ก็พอละละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพิมพ์พิมพ์ไว้สนั่นเลยเนาะ อุ้ย ถ้าซื้อนำเบิดนี่สาวน้ำยืนว่าบ่ไหวดอก เอาเป็นว่าผู้ใดตาดีกับผู้นั้นโชคผู้นั้นหมานละกันเนาะ ตาดีได้เพิ่นยังว่าตาร้ายเสียว่าซั่น อ่ะ ผู้มักเสี่ยงโชค แต่เว้าเรื่องการสะสั่งสมบุญ การเติมบุญ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนอกจากไปร่วมงานพิธีวางศิลาฤกษ์ งานบุญใหญ่เพิ่น มื้อนี้กลับมาเพล ไปเพลวัดบ้านหนองคูนะคะพี่น้อง ก็เติมบุญอีก แล้วก็สังเกตเนาะ เวลาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปหันมานี่ หน้าร้านสะดวกซื้อ อืม มองหันกับมองเติมบุญคือกันนะคะ เป็นคนแน่ เป็นสัตว์เลี้ยงแน่จังซี่เนาะ ก็มีหยิบยื่นแบ่งปันอยู่ตลอดพี่น้อง ตามตลาดนะคะ ตามตลาด ก็เป็นหม่องเติมบุญของอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันค่ะ ว่าแต่เห็น อ่า บ่ได้ เห็นผู้ที่ลำบากกว่า เห็นผู้ที่เพิ่นอาจจะพิการแขนขาจังซี่เนาะ เพิ่นลำบากกว่านะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยแนมข้ามพี่น้อง จะเติมบุญอยู่ตลอดนะคะ และเติมบุญให้คนรอบข้างพี่น้อง ยาม อ่า ยามได้มาก็แบ่งปันนะคะ ให้อาจารย์นักดนตรีแน่ ให้ ทีมงานแดนเซอร์แน่โน่นนั่นนี่แม่นบ่คะก็จะมีให้คนรอบข้างอยู่ตลอดวันคล้ายวันเกิดแน่เออก็จะมีมาไล่หยิบยื่นหรือว่าผู้ใดเจอดราม่าเด้อเจอนั่นเจอนี่แน่อีหลากาจะหยิบยื่นแบ่งปันให้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติมบุญคือกันเด้พี่น้องค่ะสั่งสมบุญสมพอเนาะกินบ่บกจกบ่ลงจักเทื่อพี่น้องค่ะเพราะว่าเติมบุญอยู่ตลอดคือว่านี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะให้กินบ่บกให้จกบ่ลงพี่น้องกินจังได๋ก็บ่เบิดเออจกจังได๋ก็บ่บกลงหั้นนะพี่น้องค่ะนี่ล่ะคือการเฮ็ดบุญเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นหยิบยื่นออกไปแม่นบ่เดี๋ยวพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็โอนมาไล่มาให้เบิ่งติล่ะขนาดพ่อฮักสุรินทร์น่ะเนาะเบิ่งเร็วๆนี่หนึ่งแสนนี่ก็มาไล่หมื่นมาอีกเด้นี่สาวน้ำเยินแนมเบิ่งเนี่ยน่าจะเป็นมาไล่หมื่นนะคะนั่นเห็นบ่พี่น้องกินบ่บกจกบ่ลงอีหลีนะคะนี่คือหมอลำสายบุญค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนมื้อนี้มื้อแลงพี่น้องคะไปม่วนซื่นไปพ้อกันอยู่ที่บ้านนาเจริญเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่บ้านนาเจริญอำเภอเดชอุดมนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่อ่าที่บ้านนาเจริญพี่น้องไปม่วนซื่นไปอ่อนซ่อนนำกันเด้อเราพี่น้องทางอุบลราชธานีค่ะศรีสะเกษบางส่วนหรือผู้ใดก็แล้วแต่อยู่ไกลอยู่ไกลมาได้ก็มาพี่น้องค่ะอยู่ที่วัดสิริมงคลบ้านนาเจริญตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมื้อแลงนี้ไปม่วนนำกันไปพ้อกันพี่น้องขอบคุณได้หลายที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะเดี๋ยวคลิปแรกเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจังพ้อกันในคลิปต่อไปอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ